คืนหลอน เรื่องต้องห้าม ผีปอบ หลายคนคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก แต่ในบางหมู่บ้าน ปอบไม่ใช่ตำนาน แต่คือคำสาปเลือดที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คืนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องจริงจากหมู่บ้านในภาคอีสาน ชื่อว่าห้วยกลวง หมู่บ้านที่ทุกหลังคาเรือนเคยมีคนตายแบบไส้หาย และไม่มีใครกล้าพูดถึงชื่อของตระกูลหนึ่ง ที่คนในหมู่บ้านเรียกว่าบ้านปอบ ตามความเชื่อของภาคอีสาน ปอบไม่ใช่ผีที่ล่อนเร่ แต่มันคือวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวคนที่ยังมีชีวิต กินไส้กินตับ กินเลือดคนเป็น มันจะออกจากร่างตอนกลางคืน เข้าสิงเหยื่อ และไม่ทิ้งร่องรอยนอกจากศพแห้งเหี่ยว และในหมู่บ้านห้วยกลวง ตระกูลแสงมณีถูกลือว่าสืบทอดวิญญาณปอบจากรุ่นสู่รุ่น แต่ไม่มีใครกล้ากล่าวหา เพราะทุกคนที่เคยพูดล้วนตายอย่างน่าสยดสยองในไม่กี่วัน ครอบครัวอันย้ายมาอยู่ในบ้านเลขที่ แปดสิบเก้า ตรงข้ามกับบ้านร้างของตระกูลแสงมณี บ้านไม้สองชั้นหลังเก่านี้เคยเป็นที่อยู่ของครอบครัวหนึ่งที่ย้ายออกไปอย่างกระทันหันเมื่อสิบปีก่อน ชาวบ้านเล่าว่าพวกเขาไม่ได้ย้ายไปไหนไกล แต่หายตัวไปพร้อมเสียงร้องโหยหวนในคืนที่ฟ้าผ่าเปรี้ยงตรงกลางบ้าน คุณแม่ของอันเชื่อในโชคชะตา เธอบอกว่าบ้านที่ไม่มีใครอยู่มาเป็นสิบปี มักมีอะไรบางอย่างรออยู่ พ่อของอันหัวเราะพลางบอกว่าอย่าไปคิดมาก แต่เพียงคืนแรกที่พวกเขาย้ายเข้ามา เขากลับฝันเห็นผู้หญิงแก่ในชุดไทยเดินเปลือยเท้าอยู่ใต้ถุนบ้าน และในความฝันนั้นหญิงชราไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่มองมาด้วยสายตาอันเย็นเยือก แล้วชี้ไปยังต้นมะม่วงหลังบ้าน เช้าวันถัดมา อันเดินทางไปดูต้นมะม่วงตรงนั้น ก็พบเศษผ้าแดงเก่าผูกอยู่รอบต้นมะม่วง พร้อมกล่องไม้ผุ ในกล่องนั้นมีของแปลกๆทั้งเศษกระดูกแห้งๆ คล้ายของสัตว์ ผงสีดำ และเศษเล็บคน แม่รีบเก็บกล่องไปทิ้ง แต่พอตกดึกคืนนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน ก๊อก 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 อันพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเสียงไม้ลั่น แต่พ่อที่ตื่นขึ้นมาเงียบๆ พูดกับแม่ว่า เสียงมันเดินวนเป็นวงกลม แบบนี้ไม่ใช่แมว ไม่ใช่หมาแน่ คืนต่อมา เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง มีเสียงข่วนที่บานประตูใต้ถุน พ่อส่องไฟลงไปก็ไม่พบอะไร มีแต่รอยข่วนลึกเป็นทางยาว แต่มีแค่สามเล็บเท่านั้น สิ่งที่แปลกคือทุกครั้งที่มีเสียง น้องสาวของอันจะละเมอว่า ยายแสงมณี หนูไม่อยากอยู่แล้ว อย่าเอาหนูไป เอาหนูไปแทนก็ได้ พอแม่ได้ยินหน้าซีดทันที แล้วรีบเอาเกลือไปโรยรอบบ้าน บอกว่าใครไปเปิดของเก่าในป่ากล้วย มันจะเรียกให้ของกลับไปหาเจ้าของ คืนวันพระ หมู่บ้านเงียบสนิท เสียงร้องของหมอช้าง หมอผีประจำหมู่บ้าน ลั่นกลางลานวัด เขาถูกผีปอบเข้าสิงขณะทำพิธี ทุกคนวิ่งหนี และวันถัดมามีศพหมอผีนอนตายกลางลาน ตัวแห้งจนมองเห็นกระดูก คนทั้งหมู่บ้านพากันออกจากบ้าน เหลือแต่ครอบครัวอันที่ยังอยู่ แม่ไม่ยอมไปไหน บอกว่าถ้าเราทิ้งบ้านนี้ไป ของมันจะไปหาคนอื่น เราต้องจบมันที่เรา แต่แล้วน้องสาวของอันก็หายตัวไปในคืนนั้น เหลือเพียงกล่องไม้ผุที่วางอยู่หน้าประตู เปิดกล่องดูข้างในมีแต่เศษไม้สด เหมือนเพิ่งถูกฉีกออกมา ทั้งที่ทุกคนอยู่บนบ้านหมด และไม่มีหมาเลยสักตัว น้องสาวของอันก็เริ่มละเมอบ่อยขึ้น เธอพูดชื่อแปลกๆซ้ำไปซ้ำมา ว่ายายแสงมณี อย่าร้อง เดี๋ยวเขาจะรู้ ทุกครั้งที่พูดชื่อนั้น อันจะได้ยินเสียงคล้ายคนลากขาอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วเสียงเหมือนมีใครมากระซิบข้างหูเบาๆว่า เขารู้แล้ว เขารู้ว่าใครเปิดกล่อง เช้าวันต่อมา พ่อของอันพบว่าหมูที่เลี้ยงไว้ตายทั้งเล้า ไม่มีบาดแผลภายนอก แต่ถูกคว้านไส้ออกอย่างประณีต ราวกับถูกผ่าตัดโดยหมอชำแหละ คืนวันพระ อันฝันเห็นเงาของผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง เธอค่อยๆก้มลง แล้วพูดว่า ของมันยังอยู่ในสายเลือดของเจ้า เอามันมาคืน ตื่นมาอันพบรอยเลือดหยดเป็นทางบนพื้นบ้าน นำไปถึงใต้ถุน ที่นั้นเขาพบรอยเล็บขวดเป็นทางยาวไปถึงต้นกล้วยตานีต้นใหญ่ที่ไม่เคยมีใครปลูก พ่อบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้มันขึ้นเอง ตอนก่อนแม่ตายไม่กี่วัน และนั่นก็ทำให้แม่ของอันถึงกับเป็นลม เธอบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้ปลูกด้วยผ้าขาวพันศพของยายแสงมณีที่ตายไปโดยไม่มีคนเผา พิธีฝังศพถูกทำกลางดึกและไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงนับตั้งแต่นั้นเลย ทุกอย่างดูปกติจนคืนวันหนึ่งที่ฟ้าไร้ดาว ลมเย็นเข้ามาในหมู่บ้านทั้งที่ประตูปิดสนิท น้องสาวของอันตื่นมากลางดึกได้ยินเสียงเคี้ยวจากห้องครัว เสียงเหมือนของบางอย่างเหนียวหนึบ บดขยี้ด้วยเขี้ยวใหญ่ๆ เธอแง้มประตูออกช้าๆ เห็นเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนเก่าที่กระพริบราวกับใจจะขาด ใต้แสงนั้นเธอเห็นเงาร่างหนึ่งก้มหน้ากินอะไรบางอย่างอยู่กับพื้นครัว เธอคิดว่าแม่ตื่นมากินอะไรตอนดึก แต่พอเข้าไปใกล้ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมา นั่นคือแม่จริงๆ แต่ปากของเธอเต็มไปด้วยเลือดเคี้ยวเศษบางอย่างที่ดูคล้ายไส้ ตาของแม่เหลือกขาว ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียง ก่อนจะพูดเบาๆว่า มันหิว มันยังไม่อิ่ม น้องสาวกรีดร้องแล้ววิ่งหนีเข้ากับห้อง แต่ไม่มีใครตื่นในคืนนั้น แม้เสียงจะดังแค่ไหนก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้น หมาในบ้านก็ตาย ไส้หายไปทั้งตัว และแม่ก็จำไม่ได้ว่าเมื่อคืนทำอะไร แม่บอกว่าเธอฝันว่าตัวเองลุกขึ้นมาหยิบอะไรบางอย่างในห้องเก็บของ แต่ไม่เคยไปที่ห้องครัว อันเริ่มจดบันทึกอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นทุกคืน มีเสียงฝีเท้าบนฝ้าเพดาน เสียงคนร้องไห้ในห้องน้ำ ตอนเวลาเกือบตีสาม และแสงไฟที่เปิดปิดเองตรงหน้าห้องของยายแสงมณี อันตัดสินใจลองเข้าไปในห้องนั้นตอนกลางวัน ห้องถูกปิดตายมานาน แต่แม่ไม่เคยล็อก ภายในมีโต๊ะไม้เก่าๆ และผ้าคลุมรูปภาพครอบครัวของยายแสงมณี บนผนัง อันพบคำเขียนด้วยเลือดแห้งว่า ข้าอยู่เพื่อรอเจ้าผู้เป็นสายเลือด เขาเริ่มสงสัยว่าผู้สืบสายเลือดที่ถูกเอ่ยถึงอาจไม่ใช่แม่แต่เป็นเขา แม่หันกลับมา มีเลือดเปื้อนบนปาก และวันรุ่งขึ้นหมาในบ้านก็ตายไส้ก็หายไปหมด คนที่กล้าพูดถึงผีปอบมีเพียงคนเดียว คือหมอผีชื่อพ่อจัน เขาไม่ได้เป็นหมอผีธรรมดา แต่เป็นหลานชายของหมอผีที่เคยตายในพิธีไล่ปอบเมื่อยี่สิบปีก่อน พ่อจันใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในป่าลึก ฝึกวิชาสายดำและขาวควบคู่กัน เพื่อเตรียมรับมือกับสิ่งที่ตระกูลเขาเคยปล่อยออกมา ชาวบ้านเคารพเขาแต่ก็กลัวเขาไม่แพ้กัน ว่ากันว่าในกระท่อมของพ่อจันมีไหดินเผาใบหนึ่ง ภายในบรรจุผมของหญิงตระกูลแสงมณีไว้ เพื่อสะกดไม่ให้วิญญาณออกมาอาละวาด เมื่ออันไปพบพ่อจันในคืนนั้น พ่อจันเพียงพูดว่าเลือดมันร้อนขึ้นทุกวัน กลิ่นของของเก่าถูกเปิด เจ้าต้องรู้ว่าเลือดของเจ้าไม่ใช่ของคนธรรมดา อันสะดุ้งไม่เข้าใจในคำพูด แต่ในดวงตาของพ่อจันเขาเห็นภาพของตัวเองยืนอยู่กลางกองไฟกับเงาอีกเงาหนึ่งซ้อนอยู่ในร่าง เงาที่มีดวงตาสีดำสนิทและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเขี้ยวแหลม เขาเตือนอันว่าบ้านเลขที่ แปดสิบเก้า คือจุดเชื่อมของคำสาป ใครอยู่ต้องเลือกระหว่างเป็นเหยื่อหรือเป็นภาชนะให้ปอบ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้น พ่อจันพูดด้วยแววตานิ่ง เพราะถ้าเลือดของเจ้ากำลังตื่น ของบางอย่างก็จะพยายามเข้าสิงร่างของเจ้าเร็วขึ้น เขาให้ของบางอย่างแก่อัน ซองผ้าขาวเล็กๆ ที่มีกระดูกนิ้วมือ ของหญิงตระกูลแสงมณี จงพกไว้กับตัวตลอด ห้ามถอด ห้ามเผา ห้ามวางในที่ต่ำกว่าหัวเข่า อันรับปาก แต่ในคืนนั้นเอง เขาเริ่มฝันซ้ำๆ ฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางบ้าน มีเงาดำสี่เงา รอบตัว แต่ละเงากระซิบเสียงเดียวกันว่า เจ้าจะเลือกอะไร เหยื่อ ปานชนะ หรือต้นตอ และเมื่อเขาตื่นขึ้น พบว่าผ้าขาวในมือ เปียกเลือด แม้จะยังไม่ถูกเปิดซองเลยก็ตาม และทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีพิธีถ่ายปอบ ที่ไม่มีใครเห็น แต่มักได้ยินเสียงคนกรีดร้องจากบ้านร้าง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะคนที่เคยลองเข้าไปในบ้านร้างคืนนั้น กลับมาด้วยสภาพครึ่งสติ พูดอะไรไม่ได้ นอกจากคำว่ามันยังอยู่ในเขา ซ้ำไปซ้ำมา พ่อจันเล่าว่า พิธีถ่ายทอดปอบในอดีต เป็นการส่งต่อวิญญาณเข้าสู่ร่างใหม่ เพื่อไม่ให้มันกัดกินร่างเดิมจนตาย ผู้ที่ทำพิธีต้องใช้สายเลือดตระกูลเดียวกัน ผสมกับน้ำปลุกเสก และจุดไฟเผากลางวงพิธี จากนั้นให้เจ้าของร่างใหม่ยอมรับด้วยตนเอง หากปฏิเสธปอบจะสิงร่างโดยตรง และฉีกวิญญาณเจ้าของร่างออก ไม่มีใครรู้ว่าพิธีถ่ายปอบสำเร็จหรือไม่ แต่ทุกครั้งหลังจบพิธี จะมีคนในหมู่บ้านหายตัวไปหนึ่งคนเสมอ ชาวบ้านเรียกเหตุการณ์นี้ว่าค่าพิธี เพราะเชื่อว่าการเคลื่อนย้ายวิญญาณของปอบต้องแลกกับหนึ่งชีวิตที่บริสุทธิ์ อันค้นพบสมุดเก่าในบ้านเลขที่ แปดสิบเก้า มันคือบันทึกของแม่ตัวเอง แม่ที่เสียไปเมื่อสิบปีก่อน สมุดนั้นเต็มไปด้วยลายมือสั้นๆ คล้ายคนเขียนตอนมีไข้สูง หลายหน้าเปื้อนคราบน้ำตา บางหน้าเลอะหมึกจนอ่านไม่ออก แต่อันพยายามไล่เลียงเรื่องราวจากข้อความสั้นๆที่ยังพอเห็นได้ เขาพบว่าแม่ของเขาเคยเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกให้ทำพิธีรับปอบ แต่เธอปฏิเสธ เพื่อความอยู่รอด เธอจึงแลกวิญญาณของหญิงอีกคนในหมู่บ้านแทน และนั่นเป็นจุดเริ่มของคำสาปรุ่นใหม่ที่ผูกพันเลือดของตระกูลอัน ข้อความท้ายสมุดมีเพียงประโยคเดียว เขียนด้วยลายมือใหญ่สีแดง เหมือนเลือดแห้งว่า อย่าหนี เจ้าต้องจบมันด้วยเลือดของเจ้า คำว่าเลือดของเจ้า นั่นทำให้อันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในตัวกำลังพุ่งพล่าน เสียงในหัวเริ่มกระซิบถี่ขึ้นทุกวัน เสียงไม่ใช่เสียงของเขา แต่เป็นเสียงของผู้หญิงที่เคยเห็นในฝัน เสียงนั้นพูดว่า เจ้าต้องคืนมัน เจ้าคือกุญแจสุดท้าย เลือดของเจ้าเปิดประตูแห่งคำสาปได้ อันเริ่มเห็นภาพซ้อนของตัวเองในกระจก ทุกครั้งที่สบตากับเงา ดวงตาในเงาจะกลายเป็นสีดำสนิทและเปื้อนเลือด คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองยืนอยู่บนต้นกล้วย มือของเขากำแน่นด้วยมีดอิโต้เปื้อนเลือด และใต้ต้นกล้วยนั้นมีหลุมพร้อมกลิ่นสาบโชยขึ้นมา กลิ่นนั้นเขาจำได้ดี คือกลิ่นเดียวกันกับกองไม้ที่แม่เคยเผาทิ้งไปเมื่อหลายปีก่อน ข้อความสุดท้ายในสมุดนั้นเขียนว่า ลูกต้องรับช่วงต่อ มันคือพันธะที่แม่ทำไว้ เพื่อให้ลูกมีชีวิตรอด และด้านล่างประโยคนั้นมีบางอย่างที่ดูเหมือนถูกขีดฆ่า แต่เมื่ออันเอาไฟส่องเฉียงเฉียงเขาก็เห็นข้อความที่ซ่อนไว้ปรากฏขึ้นเบาๆ หากเห็นเลือดของเจ้ายังไหลอยู่ มันจะไม่หยุดตามเจ้าไป และเจ้าจะไม่มีวันได้ตายเป็นคน คำเหล่านั้นไม่ใช่แค่คำสาป แต่มันคือเงื่อนไขและข้อความ ยังมีแผนผังบางอย่าง ดูเหมือนคล้ายวงเวทโบราณ พร้อมชื่อหนึ่งที่เขียนวนรอบ สายเลือดคืนถิ่น วิญญาณคืนร่าง ความจำคืนเงา เริ่มเข้าใจแล้วว่าคำสาปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปอบที่มีเขาเป็นจุดศูนย์กลาง แม่ไม่ใช่เหยื่อ แม่คือต้นตอของปอบในตระกูลนี้ ในสมุดยังมีหน้าหนึ่งซ่อนอยู่ระหว่างปก เมื่ออันลองลอกแผ่นกระดาษออกเบาๆ เขาพบจดหมายที่แม่เขียนถึงเขาโดยตรง ลูกอัน หากลูกได้อ่านข้อความนี้ แปลว่าแม่จากไปแล้ว และคำสาปกำลังตามล่าเลือดของเจ้า แม่ไม่เคยอยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่แม่เลือกที่จะเป็นต้นทาง เพราะแม่รักลูก แม่ตัดสินใจรับวิญญาณมัน เพื่อแลกกับชีวิตเจ้า ในวันที่เจ้าป่วยหนัก ตอนอายุหกขวบ วิญญาณมันกำลังจะเข้าร่างเจ้าในคืนนั้น แต่แม่เสนอร่างของตนแทน อันนิ่งเงียบ ดวงตาสั่นไหว มือที่ถือจดหมายสั่นไม่หยุด เขาจำได้แล้ว คืนนั้นที่เขาหยุดหายใจไปเกือบสองนาที แล้วฟื้นขึ้นมาแบบไม่มีคำอธิบาย วิญญาณปอบ ไม่ได้แค่เข้าสู่ร่างแม่ แต่มันได้ทำข้อตกลงกับเธอ ข้อตกลงที่ว่า เมื่อแม่ตายลง มันจะกลับมา และเข้าสู่ร่างที่ควรเป็นตั้งแต่ต้น ร่างของเขาเอง อันหายตัวไป หลังจากวันพระใหญ่ บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า ถูกทิ้งร้างอีกครั้ง แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ยังมีเสียงเคี้ยวเบาๆ ดังอยู่ในครัว ปอบอาจไม่ได้ตาย มันแค่ย้ายร่าง คุณแน่ใจหรือ ว่าคนในบ้านคุณจะไม่มีใครเป็นปอบ
กด Like กดแชร์ กดติดตาม ช่องคืนหลอนเรื่องต้องห้าม แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความหลอน